สายน้าตาอต้องเด็นะนะกที่ภานานคไม่ต้องอัานแล้วนะต้องอานแล้วนะอตามสาตาสายน้ำตาอย่างนีมาน่อยเดียวน่อยเดียวเยวลาสายน้าตาย การประเพณีแห่งเรือจักรวรรดิจึงด้วยพระราชทาผ่านสลัก,พก,พกภพและพระชาติทำตัวรับผิดารประจำปีเรือแบบโบราณด้วยนะครับเพราะฉะนั้นรางวัลที่หนึ่งของแต่ละประเภศจะได้พรังพระราชา ฝ่ามือหน้าสมาในที่ที่ปิดงานประเทนิแห่งเรือจังหวัดหน้าชิงห้วยพะราช้างประเภทเรือใหญ่จำนวนสี่ลำประเภทเรือกลางลำประเภทเรือี่กลักษณาหน้าจำนวนแบบปดลำัจนี้การดำเนินการแข่งขันความสามารถยางเต็มที่ทำให้รายกาศในการแข่งขัน ชนะเลิศรางวัลที่หนึ่งประเภทเรือกลางด้วยพระราชทานเรือสิงห์วุฒิชัยวัดรองตองชนะเลิศรางวัลที่หนึ่งประเภทเรือเล็กด้วยพระราชทานสมเด็จพระนิธิาที่นนล้านนาสองวัดพยาวัดมอทรล้านนา รางวัลชนะเลิศที่หนึ่งประเภทเรือแบบบนได้แก่เรือเจ้าพ่อผาสุวัดสวนและชนะเลิศรางวัลสุดาสยามบรมราชกุม,มารีได้แก่เรือนัตยกล่าว การที่ไปจะเป็นการมอบรางวัลอีกลหลากหลายประเภทนะครับคุณน้องครับ2,000บาทสำหรับชนะเลิศที่หนึ่งประเภทเรือใหญ่นี้ก็จะได้ท่าน12,000บาทรองท้วยรางวัลเกีนยนรติยศค่ะขอขอบคุณท่านนายกสรรุาภรณ์เกษนสุขนายกเทศมนตรีเมืองน่านดรางวัลชนะเลิศที่สามขอขอบคุณท่านพันเอกนริศักดิ์สุขจันทร์ู้แทนและรางวัลชนะเลิศอันดับสี่ร 4, ครับ ประเภทกบูมในการกรท่องเที่ยวในประเทศไทยสางกนาครับบูในการโยธินทับชิมทองขอบคุณท่านผู้บริการสถานีวิทยุกระจายเสียงประเทศไทยจังหวัดน้าบู้ในการสดาดวงาน